Hello สวัสดีทุกคน ไหน <laughs> ละ
เอา
ไลน์หน้าเพจไหนเป็นไง
ไลฟ์เลยค่ะ
นี่เขาเปลี่ยนชีวิตแบบวินาทีเลยนะ
ฉับพลัน
เมื่อกี้คือนั่งกำลังกำลังพร่ำเพอเรื่องไม่ไม่ฟินอยู่นะกำลังร้องไห้จะร้องไห้ด้วยนะ กูจับงัดขึ้นเลย เป็นไง กี่วินาที
นาทีเดียวน่ะ
นาทีเดียว สุดยอดเลยไหมความรู้สึกคนละเรื่องเลยไหม
ยอดค่ะ ใช่
บ้าไปแล้วเมื่อกี้คือนั่งหดอยู่
อืม
เมื่อกี้เห็นตัวเองชัดเลยใช่ไหม
พลัง
เป็นอย่างไรไหนเล่าสิ
หมดพลังตรงนั้น
ไหนพูดสิเห็นตัวเองว่ายังไง
เห็นตัวเองมันมันมันเหมือนถูกกดลงไปอ่ะ
เอ อ
อืม
ว้าว
เราต้องพังงาดขึ้นมาเราเราจะถูกกดตรงอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าเรายิ่งใหญ่
อืม
Yes ทีเดียว
ตัวเรามันยิ่งใหญ่
คนดุก
ขนลุก
ใช่นี่ขนลุกด้วย
ขนลุก
คนดุก
ใช่
ยินดีกับพี่อิมเนาะ
เออ
คนดุกไป
เปลี่ยนเลย
อ้าว
เหมือนพี่อิ่มเหมือนพี่อิ่มเพิ่งมา
เห็นไหม เฮ้ยแล้วเราใช้กันเวลาไม่นานเลยนะ
ไม่นาน
ฟึบเดียวพังงาดขึ้นเลย เอ้า ตบเอาเพชรตบกะโหลกตื่นเลยสั่นหน้าสั่นตึง
ตกกะโหลกขายาว
เอ้า กุมเป็นก้อน เอ้า กูเป็นความยิ่งใหญ่
ที่ผ่านมาเขาไม่มีปัญญาไง
ใช่แล้ว
เขามารับปัญญาเขาก็สามารถที่จะเป็นชีวิตตัวเองพังอาจขึ้นมา
ไม่ได้ถูก confirm ว่าฉันทำแบบนี้ได
เป็น มาใช้ชีวิต้อะไม่ได้ถูกชีวิตใช้แล้ว
อ่ะ
เราก็มาก็มาเพื่อการ
อืม
confirm นั่นแหละ
อืม
yes
การ confirm มันเป็นอะไรที่ยังไงก็มหาศาลมากเลยเนาะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าถ้าเราใช้ชีวิตนะมาโดยบางทีเราก็ตกผลึกกับประสบการณ์ตัวเองอะ
อืมเท่าที่เราใช้ชีวิต
วน เออเท่าที่เราใช้ชีวิตอะเออแล้วเราก็
นั่งมโนไปอีกนาน
get ตื่นรู้กับตัวเองแต่แบบบางทีแม่งไม่ได้รับการ confirm เฮ้ยมันมันมีเบอร์ใหญ่กว่านี้นะเว้ย
มันไม่กระจ่าง มันไม่กระจ่างมันไม่มีอะไรที่ไพศาลกว่าที่เรารู้มาไง
เออแม่งไปได้อีกนะเว้ย เออ ใช่
เออเรารู้แค่นั้น
ใช่
แล้วจากนี้กระจ่างแล้ว
แล้วเราที่จะทำให้ถูก
confirm แล้วอะเป็นซอสอยู่ตลอดเวลาจูนอยู่ตลอดเวลาเอาความสงบใจความสุขใจของตัวเองตั้งเป็นหลัก
เป็นหลัก
ไม่หลุดทุกวินาทีจำประโยคนี้ไว้
ไม่หลุดเลนอะ
วินาทีที่เป็นเหยื่อนั่นก็คือมึงไม่สร้างให้ตัวเองแล้ว
อืม
เลือกโง่ให้กับตัวเองแล้ว แถมช่วยใครไม่ได้เลยจริงไหม
ใช่
สภาวะเมื่อกี้ช่วยใครได้ไหม
ไม่ได้เลย
ตัวเองก็ไม่รอด
ใช่
ใช่อาการโกรธเหงาหงอยเศร้าสร้อยน้อยใจเสียใจไม่มีในตัวซอส
ไม่ใช่พื้นที่ซอส
อืม
ไม่ใช่ตัวเรา
ถ้าอยู่ในพื้นที่นั้นอะไม่จูนอยู่แล้ว
ใช่
ง่ายเลยหลุดจูน
อืม
ฉันคือผู้ทรงพลังที่สุด
ไม่มีปัญญา
ฉันคือผู้ทรงพลังที่สุด
Yes ดังๆกว่านี้
ดัง
ฉันคือผู้ทรงพลังที่สุด
เอามาจากตัวในเลยมือต้องมาอย่างนี้เลย
กูโคตรเลย
ท่าทางต้อง
นี่
กูโคตร
เข้าใจปะ
physical
กูโคตรยิ่งใหญ่
อืม
กูโคตรยิ่งใหญ่
นี่
เออ
อย่างนี้เลย yes อย่างนี้ด้วยดิ
กูโคตรยิ่งใหญ่ Yes.
โอ้โห แล้วแววตาเปลี่ยนเลยนะ เมื่อกี้มึงร้องไห้อยู่นะ รู้ตัวปะเนี่ย วินาทีเดียว
แล้วพี่เหมือนกับสงสารตัวเองด้วยต้องเจออะไรแบบนี้
เสี้ยววินาที
ยังอมทุกข์อยู่
ใช่
เสี้ยววินาที
เพราะว่าเราไป co-create ไง เราไปเลือกแบบนั้น
เราไปรองรับ
ไม่แปลกหรอกเห็นไหมที่หลายคนทำไมรู้ไหม
เราเลือกใหม่ได้
อันนี้เห็นน่าจะเป็นอย่างไรมั่ง เออก็สวยดีเอ๊ะถ้าสวยอย่างนี้ก็ถ่าย <laughs> คือตอนนี้หน้าเห็นแต่ตาเหมือนกันเข้าใจแล้วแต่ดีลูก
แม่เพิ่งเข้าใจ
นี่คุณรู้ไหม <laughs> อะไร <laughs> ประเด็นคืออะไรรู้ไหม หลายคนติดข้อนี้กันเยอะมากก็คือเรื่องความสัมพันธ์ ว่าแบบอ๋อคนนั้นตื้อๆทำไมไม่ตื่นรู้แบบเดียวกับฉันเลยนี่มันถ่วงชีวิตฉันอยู่นะเนี่ยทำอะไรก็เหนื่อยไปหมดอ่ะสักพักโดนบล็อกอีกแล้วเฮ้ยอยู่กับคนไม่ happy มันโคตรเหนื่อยเลยอะไรนี่นั่นนี่คือคำบ่นของคนที่คุณก็ไม่ตื่นเหมือนกัน
ใช่
เข้าใจปะคำบ่นของคนที่มึงก็ตื่นไม่สุด
คือพูดอย่างเงี้ยดูเหมือน ดูเหมือนตัวเองจะตื่นนะ
อ่า
แต่ไม่ตื่นเลย
ใช่แล้วมึงก็ไปโดนขี้มันมาอีก
เข้าใจ เข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยเข้าใจว่าคิดว่าตัวเองแบบจูนแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว อืม
สุดท้ายอ้าวไม่ได้เบิกบานแล้วไม่ได้รู้ตัวด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเอาตัวเองไปเป็นเหยื่อเนี่ย
ไปรองรับตรงนั้น
นี่คือไม่ไม่ใช่การตื่นจริงๆนะ
กลางมือเลย ใช่แล้ว
ที่บอกว่าตื่นแล้วเนี่ย ตื่นอะไรก่อน เออ
<laughs>
เข้าใจอะไรไปก่อน
ใช่แล้ว
ใช่ไหมที่บอกว่าเข้าใจแล้วเนี่ยเข้าใจแล้วเนี่ยเข้าใจอะไรไป
ก็เปิดกะโหลก ก็เปิดกะโหลกไงอันนี้ก็เปิดกะโหลก
รวยเกือบตายบางคนรวยเกือบตายไม่ได้ซื้อปัญญาให้ตัวเองทำไมรู้ไหมสุดท้ายก็มาฟังอ๋ออะไรนะสามีค่ะฟังครูพลอยแล้วก็เขาก็ไม่อยากฟังโอ้ยฉันละเหนื่อยจริงๆก็เหนื่อยเธอจริงๆอ่านั่นแหละเพราะเธอก็เธอไม่ตื่นเหมือนกัน
เออ
อันนี้นี่ก็สรุป
<laughs> เธอก็ไปโคเคียนกับเขาเขาเรียกว่าไปสร้างร่วมกันกับเขากับ
นี่ก็สรุป
มันคือกระจกสะท้อนไงสะท้อนว่าตัวเขามีสิ่งนั้นไง
สามีภรรยาคนนั้น ถูกต้องโอ้ยแพง
เข้าใจปะ
ให้แล้ว
เออ
คมไปอีก
กระจกสะท้อนว่า
เออ
อืม
ภายในเรา
ฉันเห็นสิ่งนั้นในตัวเธออ้าวกระจก
เนี่ยอ่า
อ้าว
สะท้อนกลับมาโดนเพชรฟาดแบบ
จำไว้นะข้อนี้สุดแพงนะครูจะให้ถ้าใครแชร์คลิปนี้ไปก็บุญมหาศาลนะครูจะให้สุดแพงข้อนี้ไปประโยคนี้จำไว้นะ ถ้าคุณเห็นใครก็ตามล้อมรอบตัวคุณนะ ใครก็ตามที่ทั้งดีและไม่ดีเขาคือ
อืม
indicator ของ vibration ของคุณ ของ vibe ของคุณของการตื่นรู้ของคุณของความกระจ่างของคุณของเนื้อแท้ของคุณมันโชว์ผ่านสิ่งแวดล้อม
ใช
ผู้คน
่
สถานการณ์นึกออกไหม
อืม
เพราะนั้นคุณเจอคนที่ไม่ฟินคุณเจอคนที่งี่เง่าคุณเจอคนที่แม่งบ้าบอคิดลบแล้วก็มีแต่ความกลัวแล้วก็มีแต่ความสงสัยแล้วก็แม่งขุกตุกัดโรคภัยไข้เจ็บอะไรนี่นั่นจริงแล้วมันก็เป็น indicator ที่คุณเองไม่เลือกฉลาดให้กับตัวเอง ก็ยังไปเลือก co กับเขาอยู่นั่น
อืม
นึกออกไหม
มันไม่บังเอิญ
มีพลังเลยปะฮะ
เขามีสิ่งนั้นในตัวไง
มันไม่บังเอิญ
อืม
เขาเห็นว่าใช่ทำไมในในในสิ่งแวดล้อมเขาถึงเจอแต่เรื่องแบบนี้เนี่ย
มันเลยแมทกัน
อืม
ก็เขาเป็นสิ่งนั้นไง
ปล่อยออกไป ปล่อยออกไปมันก็
เออมันสะ ท้อนอ่ะมันสะท้อนจริงๆมันกระเด้งกลับมาหมดเลยพอเรานั่งพูดว่าเราเจออะไรแบบนี้อยู่อ้าวมันก็คือสิ่งที่มีอยู่ในตัวเรานั่นแหละทั้งหมดทั้ง
กระเด้งกลับมา ว่าเราเป็นแบบ ใช่
Yes
ปวง
อืม
อย่าโทษใครกลับมาดูที่ตัวเอง
สำรวจตัวเองแค่นั้น
สำรวจตัวเองสังเกตชีวิตตัวเอง
ใช่แล้ว
อยู่ที่ตัวเอง
แล้วก็อย่าอย่ามัวแต่โทษตัวเองพอเห็นแล้วว่ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย
โทษคน การโทษคือการยกอำนาจให้ผู้อื่น
ก็ฟลิปเลยสิ่งที่ต้องการ
ก็อย่างที่บอกวันนี้ที่เราพูดกันเนี่ยก็มาเพื่อเขานะ
ใช่
อืม
เห็นไหมวันนี้ที่เราสอนกันเนี่ยก็คือมาเพื่อเขานะ
ใช่
เห็นไหมความเชื่อที่ยังเป็นอะไรด้านลบอยู่ที่มันส่งผลกระทบต่อตอนนี้
เรื้อรัง
เพราะมันเป็น
หนักแล้ว
ความคิดเรื้อรัง
สิ่งที่คุณเคยคิดมาตั้งนานแล้วถ้าถ้ามึงจะคิดต่อไหม
ไม่คิดนะคะ
Yes บอกไม่เอา
ไม่เอาแล้วเออ
เออดังๆจริงเหรอ
กูจะมีชีวิตใหม่
เออ <laughs> บอกอะไร
กูเลือกได้กูสร้างได้
นี่
อืม
ชะตาชีวิตของกูกูสร้างมันเองอยู่ใน
อืม
กำมือของกู
อ่ะกูถามนิดนึง เอาเอาแบบเมื่อกี้ไหม เอาแบบเมื่อกี้ไหม
ไม่เอาค่ะ
ดังๆเลย
ไม่เอาค่ะ
<laughs> กูไม่
กูไม่เอา
ไม่เอา ไม่กล้าเข้ามา
<laughs> เอาจะบ่นจะบ่นแบบเดิมไหม
กูไม่เอา
เออ เออรู้เรื่อง
<laughs> รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องเหรอบอกไม่เอาไม่เอา
<laughs> ใช่แล้ว
เอา
โอ้ดูพลังช้างสารโชว์พลังช้างสาร
และจะเอาอะไรเอาจะเอาอะไร
ไล่เวทไล่เวท
อะไรเออ เอาชีวิต
จะเอาอะไรล่ะ
กูเอาชีวิตใหม่
อ้าว
อืม
อิ่มค่ะ
ฮะ
อิ่มค่ะ
อิ่มค่ะ
อะไร อะไร
อะไรไม่รู้
อะไรของเองเนี่ย ไอ้บ้า
อิ่มเต็มอิ่มเต็ม
สามีใหม่ไง
อิ่มเต็มอิ่มเต็ม
อิ
อ๋อ
เต็ม
อ๋อ
พูดจาดี
ใหม่
เอาเรา
อ
พูดเพราะ
พูดแทนสามีอิ่มว่าอิ่มค่ะ
ื ม
อ๋อ
จะมาคุยด้วย
อืมอิ่มขาอิ่มขาไง
ใช่ค่ะ
อิ่มขาอิ่มขาเห็นไหมเมื่อกี้รู้เลยใช่ไหมว่าที่มันยังเป็นอยู่อย่างนี้เพราะว่าคุณก็ยังเล่าเรื่องเดิม
เราบอกเอง
เห็นไหมล่ะ
ใช่
ก็ยังเล่าเรื่องเดิม
เราบอกเรา
สั่งตัวเอง
ซ้ำๆแล้วใคร
ยังบอก
สั่ง
จำ
ตัวเอง
ชีวิตตัวเอง
ไว้นะหน้าเพจใครที่มาเจออะไรแบบนี้นะ นี่เป็น indicator ของการที่คุณไม่เหลาคมหรือไม่ขันแน่นๆเรื่องกฎศีลธรรมใครยังเจอเรื่องราวแบบนี้ไปขุกศีลธรรมให้แน่นหนาจ้ะ อย่าลืมอ่านกฎนา
อืม
นา
กดซอสด้วยนะ
นา
นะจ๊ะ
เออ
กดซอสนะจ๊ะไม่ใช่กดมนุษย์
นากะ นากะ
เออเห็นไหมฟินไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
เห็นไหม ได้เลยอ่า เดี๋ยวนะอ่านเม้นหน่อยเห็นไหมชอบไหมเมื่อกี้ เอาถามไปแล้ว
ชอบค่ะชอบค่ะ
ชอบไหม แล้วเห็นตัวเองชัดเจนเลยไหม
ชัดเจน
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ว่า
เห็นตัวเองชัดเจนยังไงเมื่อกี้ทำไมนะ
กูมีอำนาจกูยิ่งใหญ่
ลอง
กูมีชีวิตใหม่
เราตบเราตบเพชรกันแป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียว
ฟึบฟับเอ้า เหมือนไม่มีใครบอกประโยคแบบเอ้ากูเลือกใหม่ได้เหรอเอ้ากูเริ่มได้ตอนนี้เอ้า
ใช่
นึกออกไหมเล่าเรื่องเดิมอีกไหม
ไม่อะค่ะ
เห็นไหมเออถ้าเล่าเรื่องเดิมก็เจอเรื่องเดิม
เดิม
ไม่เปลี่ยนถูกไหม
ใช่
โหยแม่งโคตรเจ๋งเลย
มีปัญญาแล้ว
พลังอำนาจลงที่ตัวเขาเลยนะ
ใช่
มีพลังอย่างเดียวเลยมีพลังแบบ เป็นซอสได้เลย เป็นความยิ่งใหญ่ได้เลย เข้าเข้าสิงร่างทันที
ใช่
ประจำการ
แล้วพอพี่อิ่มสตรองนะแข็งแกร่งแบบนี้สร้างเรื่องใหม่เองได้แบบนี้ลูกพี่อิ่มก็จะยิ่งรักและชื่นชมในตัวแม่คนนี้
โอ้ยทุกคนอ่ะ
มากเลย
อืม
อืม
จะจะเห็นแต่ของดีอ่ะแล้วก็ทำไมสว่างเบอร์นี้ทำไมพี่อิ่ม
ใช่ อืม
เป็นผู้หญิงที่น่าอยู่ด้วยแล้วก็
ปฏิกิริยาก็จะเปลี่ยนไป
อืม
เป็นผู้หญิงที่แบบ มีแต่ความรักอ่ะ เป็นความรักให้ทุกอย่าง
ที่จริง พวกคนงานเขาก็รักอยู่แล้ว
นั่นไงเพราะเราเล่าเรื่องนั้นไง
อืม
ใช่ เราก็สว่างกับคน รอบข้างอยู่แล้วแต่มีอยู่คนเดียวที่นั้นเขาไม่
เออ เพราะเราเล่าเรื่องตอนนี้เรา
ทีนี้เปลี่ยนเรื่องละ
เราเปลี่ยนเรื่องใหม่
เล่าเรื่องใหม่ละ
อืม
ใช่แล้ว เพราะนั่นเรากำลังเล่าเรื่องเก่าของเดิม เห็นไหมแพงอ่ะสุดแพงนี่บอกหน้าเพจ
เออ ทีนี้เป็นเรื่องใหม่เขาก็จะเป็นคนใหม่
ใช่
อืม
ต่อจากนี้ไปคนที่รายล้อมตัวเราเนี่ยก็จะเป็น
เป็นคนใหม่หมด
มีแต่ความรักให้เรา
ถูกต้อง
อืม
เพราะอะไรเลือกได้ไหม
ได้
เย่ไหนพูดสิ
ไม่มีเว้นด้วยไม่มีเว้นเฉพาะคนอ่ะได้ทุกคน
ใช่แล้ว
ทุกคน the best ทุกคน
ไหนพูดที่ตูเลือกได้
ตูเลือกได้
<laughs> ต้องตู ต้อง
น่ารัก
ให้พูดตัวเต่าก็คือตัวเต่าจริง
น่ารักตู
ตูเลือกได้ ฟินไหม
ฟินค่ะ
แม้นี่ยังไม่สอนไม่ถึงไหนทีนะ
เออ
ชอบไหม
ชอบ
กระจ่างไหม
กระจ่าง
ตบเพชรเลยไหม
ตบเลย
ขึ้นลิฟต์เลยป่ะ
ลิฟเลย
เห็นไหม
เออเยี่ยม
การ confirm นะ
นี่ เราไม่ได้บังคับเขานะเนี่ย อันนี้เขาเห็นผ่านตัวเองเลยนะเนี่ย สะใจไหม
สะใจ สะใจ
โอ้
<laughs> พี่กันพูดสะใจ
มีการฟันธงสะใจ
เดี๋ยวนะ ที่ครูจะบอกคุณเนี่ย เราไม่ได้บังคับว่าแบบ อะไรนะ เหมือนที่คุณเห็นในสัมมนา อะไรนะเหมือน motivative
ต้องยกมืออย่างนี้ต้อง
หรืออะไรนู่นนี่นั่น แต่ข้างในไม่เปลี่ยน
motivate
แต่นี่ปัญญาเขาเปลี่ยนแล้วนะ เข้าใจข้อนี้ไหม
เปลี่ยนจุดดึงดูดแล้วอ่ะ
โอ ใช่แล้ว
ตัวเอง
ฟินไหม
ฟิน
<laughs> โอเค ไปแล้วนะ
รู้แล้วนะว่ามีเพชร
อืม
เอาเพชรออกมาใช้นะ
เพชรเม็ดโต
อย่าโอ้
โอ้โห
ยเยี่ยมมาก
ขนลุก
โคตรเพชร
โคตรเพชรเลยใช่
พี่ อิมนะ
ต้องกลับไปพร่ำเพ้อเยอะ อืม ๆพร่ำเพ้อเยอะ
อะไรอ่ะ
เพอเพอเจอไปเลยอะ
อืม
พอรู้แล้วนี่ทำไมเนื้อออกใช่ไหม
ทำให้ได้ผล
เราเรื่องเราเรื่องเดิมดีไหม
ไม่ไม่ดีอ่ะ
ไม่เอา <laughs> เอาอีกไหมเรื่องเดิม
เอา
เรื่องเดิมเอาอีกไหม
ไม่เอา
<laughs> เข็ดหรือยัง เข็ดหรือยัง
แล้ว
น่ารักเนาะ
น่ารัก
บาง
ว่า
บางคนก็คือแม่งยังไม่เข็ด เข้าใจป่ะ ยังทำตัวแบบเดิม พูดแบบเดิม คิดแบบเดิม โอเค ไปแล้วทุกคน ชอบไหมวันนี้ ควีนไหม
ควีน
ยังไม่ถึงไหนเลย เดี๋ยวครูสอนต่อแล้วนะ ดักมากเลย I love you บ๊ายบาย
เย้
เย้
มีอะไรอยากจะฝากไหม
ไม่
<laughs> บ๊ายบาย
กำลังคุยว่าเราเลือกได้อะ